ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีวันระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดมณีวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งหลังปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาให้แก่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอปพรจังหวัดอุบลราชธานีจำนวนสิบรายซึ่งเป็นประเภทการกระทำความดีความชอบมีผลงานอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศศาสนาและประชาชน นางกรรณิกาตันติสิรินรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขอบจ.อุบลราชธานีและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ร่วมส่งมอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอนาเยียจำนวนสองหลัง นายกันกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตำบลโพใหญ่และตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบเพื่อรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชนตามโครงสร้างพื้นฐานและนำไปสู่การพิจารณาแก้ไขปัญหาเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตามอำนาจหน้าที่ของอบจ.อุบลราชธานีต่อไป นายณรงค์ชัยประสิทธิ์ภูริปรีชารองนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองวารินชำราบในการลงพื้นที่นำรถเข็นคนพิการไปมอบให้แก่นางสุภาวดีทองเลิศที่ชุมชนหนองบกเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบจำนวนหนึ่งคันทางนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นตลอดจนเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ดูแลช่วยเหลือ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์จัดโครงการส่งเสริมทัศนคติและแรงจูงใจเพื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ยู บี ยู ไอ Camp สองพันยี่สิบห้า กิจกรรมพัฒนาทักษะความเป็นครูค่ายเส้นทางสู่ครูพรีเมียมคณะศึกษาศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ณ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดกิจกรรมงานเปิดมุมอินเดีย India Corner โดยมีรองศาสตราจารย์มาลีชัยเสนา รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการเป็นประธานพร้อมด้วย เอช อี มิสเตอร์ นากิซิง เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยร่วมแสดงความยินดี ที่จุดชมวิวตำบลบุเปือย บ้านเกษตรสมบูรณ์ ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี นายอาทิตย์บุษบา นายอำเภอน้ำยืน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวตำบลบุเปือย ร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานชมสวนทุเรียน ชวนดมดอกทุเรียน ภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวตำบลบุเปือย ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองกำลังสุรนารีได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการกระทำผิดพรบยาเสพติดในพื้นที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี จึงจัดกำลังทำการซุ่มสกัดจับบริเวณบ้านเลขที่ หนึ่งหกหก หมู่ สิบสาม บ้านโนนอนามัย ตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สามารถจับกุมผู้ต้องหาหนึ่งรายพร้อมของกลางยาบ้า สองแสน เม็ด และรถยนต์หนึ่งคัน รถจักรยานยนต์หนึ่งคัน ปัจจุบันหน่วยได้นำผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าส่งมอบให้สภ.เขมราฐเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป